เด้อ
อา
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่าน
ให้เพิ่นหลายโต
แต่ว่าไทยนี่
นะคะ
ไทยนี่ ไทยนี่ นี่ล่าง
ค่ะ
นี่ล่างนี่บนเลย
รอจะ
อ่ะตำเล่ามาเนี่ยครับพ่อ
มันเป็นเลขอันนี้เด้นี่เบิ่งดีแล้วนี่
ครับ
ปีนี้มันปีใด
ครับ
นี่
อืม
มันสิมาปีใดคันมัน
เอา ให้เอา
อ่ะเอาของ รัฐบาลลาวก่อนนะครับเนอกตำลาวก่อนครับพ่อ
นี่ล่ะนี่
สำหรับแนวทางลาวนะครับ
เรา
เอาเขียนเอาโลด
เล่าความเป็นไปเป็นมาของรัฐบาลไอ้ตำลาวให้เราก่อน
ครับ เอาพ่อต้องมาให้แคนฮะชุด
เอาแค่นี้แหละ
ปกติพ่อให้จักชุดเก่าครับ
สี่คู่แต่ว่างวดนี้จับเอานี่จับเวียนเอานี่ตัว
สี่ ครับ อ๋อ
นี่มักตัวนี้นะ449นี่
แสดงว่าพ่องวดนี้ให้สามแค่สามชุดสองตัวสามชุด
แม่น
สามตัวหนึ่งชุด
ถือก็ถูกบ่ถือก็คือบ่ต้องซื้อเยอะ
เอาใหม่ <laughs> บ่ถือก็เอาใหม่งวดหน้ายังมี
<laughs> เออ
เอา
<laughs> FC ซื้อนำบ่ไหวดอกหลายๆอะ
ครับ
อ่ะหลายๆท่านนะครับ ก็รอติดตามตัวเลขแนวทางของคุณพ่ออุดมอยู่นะครับ
คิดว่ามัน อันนี้แล้วล่ะนี่เลขตัวนี้
อืม นะครับก็
นี่เอาแค่นี้ล่ะ
มาแล้วคุณพ่อก็ให้แล้วนะครับ
ถ้าสามตัวคือตัวนี้ จับเวียนเอานี่ สามตัว
จับวินวินเอาเลย
จับวินวินเลย
สามตัวจับเวียน
เมื่อวันศุกร์เป็นจังใดพอเขาอยู่บ่
เมื่อวันศุกร์นั่นมัน ให้26 27 28 29แล้ววงกลมให้28 แล้วก็สามตัวก็
อ่า
เอาหลักสี่เป็นหลักร้อยเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ มันเป็น428ไหม
อืม
วงกลมให้มันคันผู้เพิ่นซื้อเป็นก็ถูกนะ
ครับ ก็ถือว่าคนที่ติดตามพ่อก็ถืออยู่
แม่นเขาโทรมาก็บอกเขาอยู่เอาอัน48นำเด้อ
อ่า
ก็ได้บอกอยู่ในอัน ได้โทรมาก็ได้
อืมครับก็โทรมาก็ได้บอกเขาเขาก็ได้อยู่
เออเวียนจักหน่อย แต่ว่าวงกลมให้แล้วตัวมันไอ้เด่นๆน่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาวงกลมให้แล้ว
วงกลมให้แล้ว
เออ
มาดูว่ารอบนี้คุณพ่อจะมี
แต่นี่แต่เลขพ่อนี่มันมักจะออกตามหลังเด้อ
ครับพออ่านนี่นะครับ มีตัวหยังแน่ครับมัน
ตัวนี้ให้เสริมแต่ว่าเอาตัวเก่าน่ะมันบางทีมันสิมาตามหลังมาตามหลัง
ครับ ครับ
249
2-3งวดแล้ว
อืม อันนี้
49 79แล้วก็89ค่ะ อันนี้ตำเล่าบ่พ่อ
แม่น
ตำเล่าวตำเล่าว
ตำเล่าเด้อพี่ดอง้ค่ะ
โอ เพิ่นก็มาจงแห้งเนาะ
วิ่งวิ่งตัวใดพ่อ
วิ่งเก้านั่นล่ะ
วิ่งเก้านะครับเนาะ
เออ
อ๋อนะ เห็นโตเพิ่นงามเนาะเนี่ยโอ้เพิ่นเขียนโตสีงามแห้ง
อ่ะสามตัว
ทำงาม
สามตัว 249
งาม เห็นบ่
249นะครับ แต่ว่าสามตัวให้ตัดวินวินอยู่บ่พ่อ ตัดวินวินอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เห็นบ่นี่
249
249 249ของคุณพ่อ
249นะครับ
อันนี้ตำลาวไปก่อนตรงนั้นนะครับตำลาวอันนี้ตำลาวไปก่อนนะครับของคุณพ่อนะครับเดี๋ยว
จากวินวินก็จะมี ผมรู้ก็ว่ากันนะ
เดี๋ยวตำหลวงพระบางโอ้อันนี้ตำหลวงพระบางไปก่อนอาจารย์ ตำหลวงพระบางไปก่อนเด้อครับ เดี๋ยวมาตำอีกเทือนึงนะครับ
เห็นบ่
เดี๋ยวมารัฐบาลไทยนะครับรอสักครู่นะครับ เอาตำลาวเพราะว่าตอนนี้คนใจฮ้อนนะครับใจฮ้อนสิว่า สิต้องไปแล้วสิต้องรีบ รีบซื้อตั๋วเครื่องบินแล้ว สิมาถาจังไดได้นะครับ
ตัวไอ้ ตัวเก้าน่ะเราเป็นหลักหน่วยไว้เลย
เอาให้เพิ่น
อืม
บ่ต้องวิ่นหลายก็ได้
ครับ
เว้นแต่29กับ49ไปจังซี้นะ
อืม
เดี๋ยวให้พ่อวงกลมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแนวทางในงวดวันที่29นะพ่อเนาะ
เพราะว่าไอ้
อืม
วันที่29นี่มันบ่เป็นหลักสิบบ่เป็นหลักร้อยถ้ามา
อ๋อพอมั่นใจเลยแม่นบ่
แต่ถ้ามาก็คือเป็นหลักหน่วยเลย เก้า
โอเคโอเคครับ
พอมั่นใจมาเป็นหลักหน่วย
แม่น
แสดงว่าเด็กเมื่อยนี่ให้เด่น9ไปเลยนะพ่อเนาะ
มั่นใจก็ มันเป็น79 89 29 49จังซี้นะ
สายวิ่งสายรูดให้รูด9นะครับ รูด9
โทรศัพท์เราบ่ โทรศัพท์เปิดลำโพงบ่พ่อ
ให้คุณพ่อวงกลมไหมครับพ่อให้
ขอ คมๆให้มีจักโตมักจังได
วงกลมตัวใดเนี่ย สำหรับคนทุนหน่อยนะครับเอาตัวนิ่นๆแข็งๆไปเลยนะครับ
เขียน ให้แล้ว
คุณพ่อวงกลม49นะครับ29
นี้ พัฒนาเพื่อนบ้านนะครับตำลาวนะครับหรือตำหลวงพระบางว่าซั่น
นี่ล่ะเอาจังซี้นะ
79นะครับ 79 89นะครับเน้นๆ9นะครับ
นี่ล่ะ
หันพ่อหันมาทางนี้พ่อ
ขอโชว์เลยครับพ่อ โชว์ให้ FC เบิ้งนะครับ หลายๆท่านนะครับ ให้มาตามตัวเลขแนวทางตามราวของคุณพ่ออุดมนะครับ คุณพ่ออุดม ให้มาด้วยครับเด้อ แนวทาง3ตัว249ให้ตัดวินวินนะครับคุณพ่อบอกให้ตัดวินวินนะครับจะมี2442 2992 4994นะครับสำหรับตัวเน้นของคุณพ่อนะครับ จะมี49 79 89นะครับสำหรับแนวทาง2ตัวนะครับที่วงกลมไว้นะครับสีน้ำเงินจะเป็น79และ89นะครับ
ไลฟ์สดชัดบ่พี่น้อง เดี๋ยวขยายให้ก่อนนะคะ เมื่อกี้ลืมขยาย มัวแต่ถ่ายรูป เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แต่ว่างวดที่ผ่านมาถือว่าหลุดเนาะพอเนาะเข้างวดหลุดงวด ผมเป็นยังงวดนี้ก็น่าจะมาเพราะว่างวดที่ผ่านมามันหลุด
แต่ว่า
ปกติมันจะหลุดจะงวดพ่อ
มันก็งวดหนึ่งนั่นล่ะ
งวดเนื้อก็กลับมาถูกครับ
แต่ว่าส่วนมากมันอยากเป็นเลขกัน ให้ไปแล้วมันอยากตามหลัง
ครับ
มันออกตามหลัง
อยากตามหลัง ครับ
มันจะออกตามหลังไหม
แต่พอหายนี่มันเดินหนาอยู่แม่นบ่ครับ อ๋
อันนี้เป็น
เห็นว่าพี่น้อง
ตำลาวนะครับตำลาวเนาะนะครับ ก็ เดี๋ยวมานะครับ
ตำไทย
ต่อช่วงสองนะ
ครับ
นี่เป็นแนวทางตำราวันที่
ต่อเลยแหละว่าแต่ต่อช่วงสองหรอกนี่แหละครับ
29 นะคะ
จะได้เบิ้ง
อ่ะให้แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
เดี๋ยว
ใครเข้ามาแคปหน้าจอ
คุณพ่อสี
เฮงเฮงรวยๆนะคะ
ให้รัฐบาลไทยนะ รัฐบาลไทยมาแล้วพ่อบอกว่าต้องให้นะมาแล้วต้องให้มาแล้วต้องเอาไปนะครับ
รัฐบาลไทยก็เอาแค่นั้นล่ะ
คุณพ่อเวา
<laughs> แค่นั้นล่ะ
รัฐบาลไทยให้ผมฟังแน่